แม่งขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว Resolution ความละเอียด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่คูณเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช้จอ แอล ซี ดี ย้ำว่า แอล ซี ดี แม่งราคามือถือตั้ง หมื่นห้าพัน มีกล้องตัวเดียวในยุคสมัยนี้ storage มึงเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิก กูบอกเลยว่ามันไม่พอ โอเค คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง iphone se Apple สู้ไม่ได้ และก็บอกเลยว่าถ้าจะพอนะครับ มันต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งคุณก็ต้องเพิ่มตังค์อีก สองพัน จาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โอ้ ในขณะที่มือถือ Android ผมจะบอกให้เลยรุ่นราคาหมื่นต้นๆเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกหมดแล้ว และที่สำคัญมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide เลนส์ Tele มีครบหมดเลย Apple ในระดับราคานี้กูถามหน่อย fast charge มึงมีหรือเปล่า fast charge ไม่มี ไม่มีและก็ไม่แถมมาให้ยังใช้เป็นหัว ห้า วัตต์เหมือนเดิม ในขณะที่ Android นะครับ เริ่มต้นราคาหลัก สี่ห้าพัน เนี่ยเขาแถม fast charge มาให้แล้วนะเป็นหมื่นเนี่ยโอ้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ แต่คุณอย่าลืมเวลาคุณอัด โฟร์ เค ใช่ไหม โฟร์ เค เนี่ยมันไฟล์ใหญ่ผมถามหน่อย หกสิบสี่ กิกน่ะยังไงก็ไม่พอ เอาจริงๆ คุณก็ต้องเพิ่มไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอย่างแน่นอนนะครับอ่าคุณจะบอกว่า ซี พี ยู คุณแรงกว่า แรงกว่าแล้วยังไงครับ สุดท้ายการใช้งานของคนเราเนี่ยมันก็ใช้อยู่แค่เนี้ย Facebook ไอ จี YouTube ดู Netflix พวกเนี้ยเสพสื่อพวกเนี้ยเล่นเกมแล้วถามหน่อย Android มือถือ Android ระดับ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยผมถามหน่อยว่ามันเล่นเกมไม่สู้ iPhone ได้ตรงไหน มันก็เล่นได้เหมือนกัน ในขณะที่ผมย้ำเลยนะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ความคุ้มค่าต่อราคา ความคุ้มค่าต่อราคาในผมนับนะในปีนี้คือปี สองพันยี่สิบ แล้วคุณยังให้หน้าจอแค่ สี่จุดเจ็ด นิ้ว พร้อมกับจอ แอล ซี ดี ในขณะที่ Android เนี่ย เขาไปความละเอียดถึงระดับ Full เอช ดี Full เอช ดี Plus กันหมดแล้วนะครับ หน้าจอเขาก็เปลี่ยนเป็นระบบ โอ แอล อี ดี เกือบหมดแล้ว เอาจริงอ่าไหนจะพูดเรื่อง Fast Charge อีกอะการทำงานการเชื่อมต่อไปหาเครื่องอื่นอย่างเครื่องอื่นเนี่ยด้วยพอร์ต Type C การโอนไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนยังไงมันก็สู้ Android ไม่ได้ อันนี้พูดในเรื่องถึงความที่ คนไม่รู้เรื่องเรื่องโทรศัพท์จริงๆนะครับ เขาก็ต้องเอาราคามาวาง ทั้งสองอย่างเขาก็ต้องเอาราคามาตั้ง ก็คือฉันมีงบหมื่นห้าฉันก็ต้องต้องเทียบดูว่าเฮ้ยไอ้สองตัวเนี้ย อะไรมันดีกว่ากันอ่าอย่างเนี้ยเอาจอ อันนี้เป็น iPhone อันนี้เป็น Android นะ อ้าวจอกูแพ้ไปแล้ว fast charge กูไม่มี จอกูก็เล็กความจุกูก็เพิ่มไม่ได้ ต้อง fix ต้องซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้น ระบบอย่างอื่นก็ไม่มีไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมก็คือเอา iPhone แปด แล้วก็มาเปลี่ยนยัดไส้เพิ่ม ซี พี ยู เอ สิบสาม เข้ามา และที่เหลือมันก็เดิมๆหมดเลยในปี สองพันยี่สิบ นะ แต่แน่นอนครับในเรื่องของ ซี พี ยู ไม่มีใครกางขาใน ซี พี ยู ของ Apple นั่นก็คือ เอ สิบสาม Bionic แน่นอนว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในโลกนะครับ ไม่เถียง แต่ถามหน่อยว่าไอ้ก่อนหน้านั้นนะไอ้ เอ สิบสอง ณตอนนี้มันก็ยังแรงอยู่นะ และมันก็เพียงพอที่จะใช้ได้ยาวๆจนถึงทุกวันนี้เอาต่ำกว่านั้นก็ได้ เอ สิบ ของคุณนะคุณยังใช้ได้เลยแล้วกับสเกลงานทั่วไป สเกลงานทั่วไปจาก คนธรรมดาผมบอกหน่อยว่าระหว่างคนธรรมดากับคนที่เอา iphone ไปทำงานจริงๆจังๆส่วนมากมันก็ต้องเป็นคนธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ เมื่อคนธรรมดา limit การใช้งานของเขานั้นมันก็อยู่ในระดับที่ธรรมดาเล่น Facebook ไถ ไอ จี ดูดูดู YouTube ดู Netflix อ่ะอย่างแรกดู YouTube Netflix เนี่ยคุณไม่ได้และหน้าจอคุณ เล็กความละเอียดก็ไม่ได้ ดูก็ไม่มันกูจะเอา สี่จุดเจ็ด นิ้วกับความละเอียดแค่นี้มาดู Netflix เหรออ่าสิก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วสู้คุณไปซื้อมือถือ Android ที่ โอ้โห แม่งหน้าจอแม่ง โอ แอล อี ดี ว่ะ หน้าจอ Full เอช ดี Plus อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความคมมันก็คมกว่าแถมเวลาคุณใช้งานไปนานๆ ใช่ไหมคุณแบตหมดแม่ง Android แถม Fast Charge ไม่ให้ใช้เลย แป๊บเดียวเต็ม ขณะที่ iPhone มึงต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่ม พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นของแท้นะเออประมาณนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกแต่มาพูดถึงข้อดีบ้าง ข้อดีของ iphone se เนี่ยครับก็คือเขามาทำมาเพื่อทำให้สาวก Apple ใช้โดยเฉพาะผมบอกเลย ในราคาที่ทำราคามาถูกขนาดนี้ต้องบอกว่าการตลาดเขาเก่งมากๆที่ทำราคานี้ลงมาหยิบเอาของนู้นมาใส่เป็นของเดิม แต่ผมบอกเลย ถ้าผมอยากให้เปลี่ยนนะ ผมอยากให้เปลี่ยนจอก่อน มึงไม่ต้องใส่ เอ สิบสาม ให้กูก็ได้ มึงใส่ เอ สิบสอง ก็ได้ แต่มึงเพิ่มหน้าจอให้กูได้ไหมให้มันใหญ่กว่านี้ ห้าจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยก็ ห้าจุดห้า อย่างเงี้ยก็ยังโอเค ไม่ใช่ใส่ สี่จุดเจ็ด มาแล้วแล้วไปบีบความละเอียดมันขนาดนี้ครับ อยากให้มันใหญ่กว่านี้โอเคไหมข้อดีก็คือ หนึ่งเล็ก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือเล็กๆ เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยที่คุณไม่ได้แบบฉันเอาไว้ใช้เฉยๆอ่ะ แล้วฉันแล้วฉันสนใจที่ประสิทธิภาพ การทำงานอันไหลลื่นอย่างเงี้ยความมั่นใจในการทำอุตสาหกรรมการเงินอะไรพวกนี้ Apple เนี่ยมีความปลอดภัยที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะดีสำหรับคุณ แต่ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนให้สาวก Android ไปใช้ iPhone เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้น มันไม่มีทางเป็นไปได้ ในระดับในระดับเรทราคานี้ณปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละข้อดีของ iphone se ก็คือ หนึ่ง เล็กเหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอเล็กๆใช้งานได้สะดวกภายในมือเดียว แล้วก็ต้องการประสิทธิภาพความทำงานที่ไหลลื่น ฉันเป็นสาวก Apple อยู่แล้ว ฉันต้องการจะใช้ Apple นั่นแหละครับ และแน่นอน ซี พี ยู ของมันที่แรงเนี่ยรับรองว่าใช้ใช้งานได้อีกยาวๆ โดยที่คุณไม่ต้องสนอะไรแต่ผมเชื่อครับว่าความต้องการของคนเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นอ่ะคุณลองคิดดูถ้าคุณลองซื้อ iphone se ตอนนี้นะ แล้วปีหน้าไม่มีออกมือถือใหม่ที่อ่าจอมันดีกว่าดูหนังสีเข้มกว่าดูหนังได้อรรถรสกว่าอะไรเงี้ยลำโพงดังกว่าอะไรเงี้ยชาร์จแบตชาร์จเร็วอะไรเงี้ยคุณคิดว่าความต้องการของคนจะเปลี่ยนไปไหมแน่นอนว่าความต้องการของคนบางคนมันก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าบางคนแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องมีคิดบ้างแหละแต่ถ้าเป็นสาวก Apple จริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้มีคนด่าผมเอา มึงไม่เคยใช้ Apple นี่นะ มึงจะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดี อ้าว กูก็ใช้ครับเนี่ย iPad อยู่เนี่ยใช้อยู่เนี่ย เออ ก็ก็บอกว่าว่าผมก็ใช้ Apple เหมือนกันนะครับ แต่ใช้ผมใช้เป็น iPad นะ ผมก็ว่ามันก็ดี ระบบมันก็เสถียรดี มันมันก็ดีในส่วนของมัน เนี่ยการทำงานมันไหลลื่น แต่ผมบอกเลยว่าเอาตรงๆจากประสบการณ์การใช้มาเกือบ หนึ่ง ปีเนี่ย ผมว่ามันก็เวลาใช้งาน Safari เนี่ยมันก็แอบค้างเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ค้างบ่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ไว้ใจได้ในการทำงานมันไว้ใจได้แน่นอน นี่คือเรื่องที่ผมจะพูดเกี่ยวกับ iphone se ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ